สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับบ้านไร่ตุรกีนะคะ ตอนนี้นะคะเป็นเวลาแปดโมงเช้านะคะเฟิร์นก็เพิ่งตื่นนะคะ ทุกคนหัวเหอะโอ้น้องตื่นนานยังลูก
แม็กก็นอนกับคุณลุงแม็กนอนกับ คุณลุง
อ๋อโอเค ไปช่วยคุณยายตัดหญ้าไป โอ้โหวันนี้คุณยายใส่เสื้อตุรกี
Ha, okey. Mam ni. Voilà.
ค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็มีปาร์ตี้เล็กๆน้อยๆนะคะต้อนรับเรากลับจากตุรกีนะคะ แล้วก็เราจะมีเซอร์ไพรส์ด้วยนะคะ วันนี้เดี๋ยวติดตามต่อไปนะคะ ว่าวันนี้จะมีกิจกรรมอะไรบ้างนะคะ ก่อนอื่นเราไปเตรียมทำกับข้าวกันเลยค่ะ อยู่ในถุงนู่นนะคะ
Okan, şu çöpleri atalım oğlum.
ใช่ค่ะ
สมชายซื้อเตาสมชายซื้อเตาตกใจเลยว่าหลังซื้อมั่งยี่ห้อเมกอะ แรงแบบแรงมากเลย
กุ้งกุ้ง
ใช่แล้วมันมีไอ้นะไอ้นะยำไปด้วยนะน้ำยำใส่ด้วย อืมจานอาจารย์
กุ้งกรอบ
Çok güzel bir masa hazırlamış.
Evet. Afiyet olsun.
Her şey mükemmel.
Bon appétit.
Nisi balık.
อร่อยจริง
นี่เราจำไว้ด้วยนะ
นี่อันนี้ซอสราดค่ะ เป็นยำปะยำกุ้งกรอบค่ะ อายายแจงชูสองนิ้วหน่อยค่ะ ยิ้มหน่อยค่ะ ยิ้มหวานจังเลยวันนี้ วันนี้อยากกินอะไรคะ วุ้นเส้นอ่ะแปลให้แล้วก็กินอะไรกินอะไรเค้กเยี่ยม เป็นคนดูแลป้าแจงวันนี้นะคะ
Me. Uh, she say something. I don't understand. She wants something.
อ่า
She just say something now.
เมื่อกี้พูดว่าอะไร
Now.
วุ้นเส้น
Ha, วุ้นเส้น Okay.
วุ้นเส้น โอ เค
Where is where is her วุ้นเส้น low? Low low. Dına. Çabuk hadi quick.
อร่อยนะ
ถามโต๊ะนี้
อร่อยค่ะ อร่อย เรียบแล้วค่ะ อร่อยค่ะ
นี่ น้ำจิ้มกุ้ง
อันนั้นเป็นยำกุ้งกรอบค่ะ
อ๋อต้องใส่ด้วยกันใช่ไหม
ใช่ มันจะได้ไม่เลี่ยน
กินไปสองตัวแล้วไม่ได้ใส่เลยเลย
ตัดเลี่ยน
เราก็ไม่รู้นะเราก็กินแล้ว
อร่อยไหมลูก อร่อยไหมอืม
อร่อย อร่อยมากมากอร่อยมากเลย
ให้เขาก่อนเขาหน่อย
เผ็ดหน่อยนะ
ซูมหน่อยซูมหน่อยเออ
สวัสดีลูก
พอแล้วเดี๋ยวเผ็ด อ่ะก้ม
อ่ะอาหารเป็นยังไงบ้างคะ
เลยอร่อยมากมากค่ะ
เออ
เยี่ยมเยี่ยมมากค่ะ
อร่อยจริงกี่เปอร์เซ็นต์อวยกี่เปอร์เซ็นต์คะ อ่าโอเค
เต็มสิบไม่หักค่ะ
เอ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยลูก
คุณยายทำอะไรคะ
เนื้อเค็มค่ะเนื้อเค็มเนื้อแดดเดียวอ่ะ
เนื้อแดดเดียว
เนื้อแดดเดียว รับรองอร่อยค่ะ ใส่ใส่จานไหนรู้เนี่ยขอรับสองตัว
เอาไปใส่ตัว เออใส่ได้อยู่ไหน จับแบงค์เบื่อกุ้ง
Finish oğlum.
นี่ไง
นี่อุปกรณ์ทางการแพทย์
Komutan, beğendin mi yemekleri?
อุปกรณ์นอกบัญชี
Kaç numara?
เสร็จแล้ว
Yüz, tam numara, tam.
Tam.
Tam numara.
Her zamanki gibi yani.
ตรงขาตรงร่อง
Her zamanki gibi, evet.
ที่หนีบอยู่งั้นเลยอ่ะ
Bir afiyet olsun.
Tukon.
เอ้ยแหนมน้อยแหนมน้อยกุ้งเมื่อฟืนดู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 ทำตา กินข้าวไหมลูก กินข้าวไหมลูก พอบอกกินข้าวตาเหลือกเลยนะค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็จะมา <laughs> ปกตินะคะจะไม่ใช่วันเกิดลุงค่ะวันเกิดลุงคือวันที่สอง
ลุงก็เดินมาแล้วก็ร้อง Happy Birthday ทางนู้นร้อง Happy Birthday ป่ะสมมติว่าลุงเดินมา
อ่าค่ะ
เราก็เปิดเพลงใครจะเป็นคนเปิดเพลง
Hadi nerede sen?
ยังไม่รู้ตัวนะคะลุงยังไม่รู้ตัว
Someone, I, today someone's birthday, so we are here. I just told him we are here for someone's birthday. So we want to say first, one, two, three. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Kulu.
Happy birthday.
Kutlayamadık. <laughs> Senin doğum gününü kutlayamadık. Ondan biraz sürpriz yapıyoruz artık.
อย่าเป่าลุง
He, aynen hadi. Bak. Okay.
ไม่รู้ลุงไม่รู้
But it's okay, I think. Hadi, hadi happy birthday.
How old are you? How old are you?
Happy birthday.
How old are you?
How old?
Kaç yaşındaysın?
Is about
Evet, ben I am
eighty-five.
Hı? Hı? Hı?
eighty-five.
Sixty-seven. Sixty-seven.
Very good.
Sixty-seven.
โอเค
ตัดแล้ว
Come, come.
แมทยืนลูก
อายุงั้นลูก
อ่ะน้องแมทยืนข้างๆลูก
ข้างๆลูกเออดูเหงื่อหลานกูดิ
สุดเลยอ่ะ ไม่มีอะไรใส่ ปีกดแรงค่ะ โอเค
ตบมือลูก ตั้งใจอ่ะตบมือลูกเออ
พี่ท่านพี่
Bu komutan. Ee,
เอาผ้าอะไรเนี่ย
bu keki yapan
โอ้เบส
Ne oldu be? Alay. Şimdi bak bu hanımefendi keki bu yapmış.
Ha, o.
Usta. The master chef of the cake.
Test, test, test.
Test, did you test?
Peki bu hanımefendi ne yapmış?
Bu hanımefendi de bu hanımefendi zaten
เขาบอกว่าคนนี้ทำอะไร น้ำมันทำอะไรวันนี้น้ำมันทำอะไร
อะไรอ่ะ
Cook about profession about how?
เชโตะอ่ะเชโตะเชมาซาเทมิซิ
Ha, ha, temizlik. Ha, ha, onu ben de yapıyorum.
Yes, mom.
โอ้ยโน่นโน่นโน่นเล็กเนี่ย small เนี่ย
หนึ่งแล้ว is is people ยี่สิบห้า people.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยี่สิบห้าคน
ยี่สิบห้าคน
ห้าคน ยี่สิบห้าคนก็
เอาไปก่อนเอาไปให้คุณตันเย่เย่เย่โบโบเย่
This one she didn't put. She forget, I think. Excuse me, lady. I think you forget. Kunlung like with chili. Like this. So for Kunlung, this is sauce. For
ซอส
you forget. So I.
I'm sorry.
It's okay. ไม่เป็นไรไม่เป็นไร Buna göre şeymiş bu.
Bu ne lan?
He, acı biberle iniyormuş, unutmuş kadın. İşte böyle yiyor.
Honey, why you put in that jar?
I mean, there is nothing left, you know, all the things dirty.
เออ
Allah Allah. You one for <laughs>
This is for me อ่ะ
Yes.
เพลงอะไร อันนี้นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะมีนักร้องกิตติมศักดิ์ you you sing a song ไปสิเอาเพลงอะไร
Yes, the corn. Now, uh, my wife trying to teach Turkish people about Thailand. So now I want to teach something about Thai people here. Okay. Yes. Everybody.
มาก่อนเขาวางจานก่อนเขามาเต้นก่อนค่ะเลยเลย
Only one showman.
โอเคลงมา
Everybody. Everyone, everyone. Hadi, hadi.
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
Ama yüke koydum da Allah Allah. Ne zaman serhoş
เขาเอาหรือไม่เอาก็อีกเรื่องหนึ่ง
Ladies, this one is
ทีละเลิก จากตุรกี
in Turkey small gift and is
โอ้โห beautiful
blue eye is mean is a good luck, is a keyring.
โอ้โห beautiful
I hope you have a very good luck in your future.
Oh, thank you very much.
Everyone. Yes.
Thank you ขอบคุณค่ะ Thank you ขอบคุณค่ะ
Yes.
Thank you very much.
You're welcome. Remind about us. Small gift. Sorry about.
ล่าไอ้ก็ชวนน้องไปนั่งตั้งแต่เช้าจนว่าค่ำเอื่อยเอื่อยไข่เลยเฮาสองคนนั่นบ่ได้ชวนกันไป เอาไปนั่งมาแต่คือตอนเป็นเด็กน้อย เออเออ ไอ้ชวนน้องอยู่ตลาดเสียงเป็นลูกมันพัง มันพัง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 ตอนเราเดินเรียงดาว ยังคำมวนสูงเศร้า
Ha, aynen ha. Tamam aynen. O egzersiz, egzersiz. Yes, yes. Bir de yere yere yat, bir de şey çek. Şınav çek. Komutan. Bir de şınav çek. Ha, yes, yes, yes. Yeah. Oh, yes, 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 yes.
สิพาไปนั่ง
Ha.
เชิญ
Yeah.
อ่ะลูกเขยจะล้างด้วยค่ะ
Yes.
You sing along with me.
Of course. I am the best about this.
อ่ามาเลย
Honey, why you give this one to me?
เออ you sing with that one เออ
Listen to
เหมือนเด็ก
And I think to myself, what a wonderful world.
I think I the brightest day,
Day,
just a good night, and I think to myself, what a wonderful world. I love you. I hear baby cry. What a wonderful world.
Oh yeah!
อ่าพร้อมครับ
ค่ะทุกคนตอนนี้ค่ะปาร์ตี้ของเราก็เหลือ เออเหลือเท่านี้นะคะ เหลือเท่านี้จริงๆค่ะ
At the end, everyone gone.
At the end Everyone gone
So this much left.
ใช่ใช่เหลือผู้แข็งแกร่งในปัตตภีแค่นี้นะคะ ค่ะทุกคนชอบคลิปนี้ก็ขอให้กดไลค์เป็นกำลังใจให้ให้พวกเรานะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe
กระดิ่งแจ้งเตือน
อ่าเพื่อไม่ให้พลาดคลิปหน้าของ
บ้านไร่ตุรกี
สำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ Bye bye. Bye bye.